ซารามีถูกรายงานทางรอยัลเทเลวิชันอีกครั้งและบางฉากของพระราชินีสุทิดาก็ถูกรายงานด้วย บอกเป็นในอย่างลึกซึ้งว่าการเสด็จกลับมายังราชวงศ์ของเจ้าหญิงสิรามีนั้นเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ที่เรียกว่าคลื่นลม ราชวงศ์ไทยโดยทั่วไปไม่สูงประกาศข้อมูลที่ไม่เกี่ยวอะไรกับราชวงศ์ในที่สุดก็รวมตัวกับแม่และลูกชายสิมิ การกลับมาสู่การเมืองของศิรามียิ่งใหญ่กว่าชีวิตแม้จะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเคียงข้างกษัตริย์ไทยแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ไม่ชอบนางเสมอพระราชินีสิริกิติ์รายล้อมไปด้วยเครื่องประดับทองและเงินนับไม่ถ้วนแต่พระนางไม่เคยให้รางวัลแก่สิมีด้วยดาวดวงเดียวนั่นคือสถานะของสิมีในฐานะนักเต้นสิริกิติ์คิดว่าเธอกำลังทำให้ราชวงศ์อับอายดังนั้นแม้ว่ามหาจะรักสิมีมากแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ไม่รอช้าที่จะพบเธอ ปัจจุบันสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์มีพระชนมพรรษาเกือบ 90 พรรษาทรงเปลี่ยนพระทัยเดิมนอกจากนี้เจ้าหญิงสิรามียังถูกคุมขังในวัดด้วยภาพอนาจาร7 ปีผ่านไปเพราะการจากไปของพระนางเจ้าชายไทยแบงกองทรงทรมานจิตใจมากมายและตอนนี้พระนางก็ไม่เคยสนใจที่จะเรียนรู้เลยเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นอย่างมีสุขภาพแข็งแรงพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยได้พยายามอย่างเต็มที่ในที่สุดก็ส่งพระองค์ไปเรียนที่โรงเรียนที่ดีที่สุดแห่เอกนหนึ่งในเยอรมนี อย่างไรก็ตามสถานการณ์ไม่เป็นไปในเชิงบวกมากนักเจ้าชายไทยแบงกองยังไม่สามารถบรรเทาความเศร้าโศกเมื่อเขาต้องจากแม่ของเขาพระมหากษัตริย์และพระราชินีสิริกิติ์ของไทยทรงชอบเจ้าชายตีแบงกองมากจึงละทิ้งข้อสงสัยเดิมของตนและตัดสินใจอย่างกล้าหาญที่จะให้สิรามีกลับไปหาพระราชวงศ์เพื่อดูแลและเลี้ยงดูมกุฎราชกุมารไทยแบงกองสำหรับอัตลักษณ์ของสิมีและการจัดการของเธอราชวงศ์ยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าซารามีและควีนสุไทเนอร์ได้รับการรายงานต่อ สาธารณชนทางทีวีในเวลาเดียวกันพระบรมราชูปถัมภ์ของซารามีจะต้องได้รับการยืนยันแม้ว่าสิมีจะดูสวยและงดงามเมื่อครั้งยังสาวแต่มหาก็หลงรักเธอตอนนี้เธออายุ50 ปีและห่างหายจากราชวงศ์มา7 ปีแล้วใบหน้าของเธอไม่เหมือนเดิมแน่นอนในเวลาเดียวกันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยทรงมีพระราชินีสุธิดาและเจ้าหญิงสินีนาแล้วเช่นเดียวกับพระสนมรุ่นเยาว์จำนวนมากดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่สิมีจะประสงค์จะแต่งงานกับกษัตริย์ของไทยอีกครั้ง อันที่จริงแล้วกษัตริย์ไทยและศิลามีไม่มีความเกลียดชังซึ่งแตกต่างไปจากที่ภรรยาคนที่สองที่ทรยศต่อเขาอย่างสิ้นเชิงการจากไปของศิรามีถูกคนอื่นล้อมกรอบไว้หมดแล้วราชันพระรามติดรู้ดีว่ามีคนมากมายที่ต้องงอการที่ของสิมีในใจซารามีถูกไล่ออกจากราชวงศ์เพียงเพราะภาพหยาบคายไม่กี่ภาพนอกจากนี้ในราชวงศ์ไทยที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาผู้มีความกล้าที่จะถ่ายรูปลับของเจ้าหญิงและกล้าที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ ลองคิดดูแล้วทุกคนรู้ว่าสิมีถูกผิดแม้ว่ามหาจะมีรักใหม่ซึ ไม่ยุติธรรมต่อศิรามีและเจ้าชายตีดังกงยังไม่สายเกินไปที่จะชดใช้ขณะนี้ราชวงศ์สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเองได้ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดเชเอกนอนหนูกันปัจจุบันเจ้าชายตีดังกงเป็นเจ้าชายที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงพระองค์เดียวในราชวงศ์การเติบโตที่สมบูรณ์ของพระองค์สัมพันธ์กับอนาคตของราชวงศ์สำหรับกษัตริย์ไทยวัย 69 ปีเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เร่งด่วนเช่นกันจุด ในการปลดล็อกริงผู้เล่นจะต้องปลดล็อกด้วยกุญแจซารามีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของเจ้าชายไทแบงกองเจ้าชายไทแบงกองออกจากซารามีเมื่ออายุได้9 ขวบและตอนนี้เด็กชายต้องการการดูแลจากแม่ของเขามามองข้ามรายละเอียดที่สำคัญนี้ไปโดยสิ้นเชิงเดิมทีเจ้าชายตีดังกงยังเป็นเด็กที่มีจิตใจเปราะบางมากเมื่อแม่และลูกสาวต้องแยกจากกันฉากนั้นแยนชายจนทำให้พวกเขา ร้องไห้ ปัจจุบันเจ้าชายตีดังกงกำลังอยู่ในขั้นสำคัญของการเป็นผู้ใหญ่หากศิรมีเสด็จกลับมาเจ้าชายตีดังกงจะสามารถพบพระมารดาได้และพระองค์ต้องทรงยินดีถ้าอารมณ์ดีเด็กๆก็สามารถเรียนได้อย่างสบายใจและเติบโตอย่างแข็งแรงบทบาทของเจ้าหญิงศิรมีไม่มีมาแทนที่สมเด็จพระราชินีสุทิดาในขณะนั้นทรงดูแลเจ้าชายตีบังกงด้วยระดับการศึกษาของพระองค์สูงกว่าของศิรมีมากน่าเสียดายที่เจ้าชายตีดังกงไม่ทรงดูแลพระองค์ทรงคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ดังนั้นบทบาทของมารดาผู้ให้กำเนิดจึงไม่ต้องสงสัยและเจ้าชายไทแบงกองก็เห็นความหวังในครั้งนี้จริงๆ